สวัสดีค่ะ แพรวอีซูซูลำปางค่ะ แพรวเป็นเซลล์นะคะ ประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปาง หาแพรวง่ายนิดเดียวนะคะ สาขาที่แพรประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เอง และด้านหน้าสาขาที่แพรประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปาง ส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปาง ไม่ว่าคุณจะมาจากอำเภออะไรจังหวัดไหนมาอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไง ราคาโปรโมชั่นดีๆ มีอะไรให้คุณได้ดูบ้างก็เรียนเชิญเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม และถ้าคุณไม่สะดวกเข้ามาบอกแพรวเดี๋ยวแพรวจะไปรับคุณเอง และที่นี่นะคะเรายังมีรถทดลองขับให้คุณทดลองขับ ไม่ว่าจะเป็นรถ Mu-X หรือว่ารถกระบะ ไม่ว่าเครื่องพันเก้าหรือว่าเครื่อง สามพัน ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราเครื่องพันเก้าขับแล้วจะแรงขนาดไหน เครื่อง สามพัน ขับแล้วจะมันขนาดไหน ก็เรียนเชิญเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม และถ้าว่าพวกคุณไม่สะดวกเข้ามาบอกแพรวเดี๋ยวแพรวจะนำรถทดลองขับไปให้คุณทดลองขับถึงที่เลยทีเดียว มาดูว่าวันนี้แพรวมีรุ่นไหนพาไปชม นี่คือพี่ใหญ่ของเรานะจ๊ะ ตัว Mu-X อาร์ เอส นะ ไปดูว่า Mu-X อาร์ เอส ของเราเนี่ยนะ มีฟังก์ชันอะไรจริงๆบ้าง และราคาโปรโมชั่นดีๆเข้ามายังไง และที่สำคัญใครคือเจ้าของ เจ้าของเขามาเจอแพรวได้ยังไง อาชีพอะไรปะ ไปดูกันค่ะ นี่หล่อไหมหล่อไหม ตัวนี้นะคะก็เป็น Mu-X อาร์ เอส นะคะ คือตัวท็อปของพวกเรานั่นเองนะ เราเรียกว่ารุ่นพิเศษมากกว่านะคะ จริงๆแล้วรถ Mu-X ของเราเนี่ยมี สาม รุ่นย่อยแล้วก็ หนึ่ง รุ่นพิเศษนะคะ สาม รุ่นย่อยก็จะเป็นตัวเริ่มต้นคือตัว Active นะ ราคาล้านต้นๆเองนะ และตัว Elegant นะเป็นตัวกลางนะคะ และตัวท็อปก็คือ Ultimate ส่วนตัวที่คุณได้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือตัวพิเศษนะคะ ตัวนี้คือ อาร์ เอส อาร์ เอส พิเศษยังไงนะคะ ตัว อาร์ เอส มีกล้องให้รอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะ และ อาร์ เอส นะคะ มีแค่เครื่อง สามพัน จะไม่มีเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะได้รถหน้าตาอย่างนี้นะคะ เท่ๆอย่างนี้นะ เป็นตัว อาร์ เอส เครื่อง สามพัน เท่านั้นนะจ๊ะ ก็สำหรับรถ Mu-X ของเรานะคะ โฉมอาจจะโฉมเดียวกันทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ตัวย่อย สาม ตัวแล้วก็ตัว อาร์ เอส ตัวนี้นะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ อาร์ เอส ของเรานะคะ ล้อแม็กของเขาดูที่ล้อแม็ก ล้อแม็กของเขานะคะ เป็นล้อแม็กลายเฉพาะนะ มีเฉพาะ อาร์ เอส เท่านั้นที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือลายล้อแม็กสีดำนะคะ แล้วก็มีวงแหวนนะเป็นสีเขียวนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นดำเขียวนะสำหรับตัว อาร์ เอส นะคะ ตัวนี้เขาก็เรียก lime green เนาะ นี่นะคะ ก็จะดูสปอร์ตขึ้นนะคะ ตัวนี้นะเขาจะสะท้อนนะความหรูแล้วก็ความสปอร์ตนะคะ ก็คือวัยรุ่นนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยจะเป็นความหรูซะมากกว่านะคะสำหรับรุ่นเริ่มต้น Active เนี่ยจะเป็นรถของวัยรุ่นที่จะนำไปแต่งนะ แต่งแล้วเนี่ยหน้าตาเหมือน อาร์ เอส อย่างนี้เลยนะแพรเคยส่งมอบคันหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นตัว Active สีขาวมุก เปลี่ยนล้อแม็กเป็นสีดำ โอ้โห มองอย่างเงี้ยนึกว่าเป็นตัว อาร์ เอส นะคะ เซ็นเซอร์ของเราอยู่ตรงนี้นะ นี่ นี่นะ อยู่ตรงไฟตัดหมอกนะ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะจ๊ะทุกคนนะ นี่นะ ตรงนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็อยู่ตรงโน้นนะ และตัวนี้นะคะ ก็รุ่นพิเศษของเราก็จะมีสัญลักษณ์ อาร์ เอส ติดมาด้วย นี่ นี่ นี่นะ สีดำเขียวนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถนะจ๊ะ และตัวนี้นะคะ เป็นกล้อง อันนี้คือกล้องรอบคันนะจ๊ะไม่ใช่กล้องบันทึกภาพหน้านะทุกคนนะเป็นกล้องรอบคันที่มองมุมมองนะคะตัวรถได้สามร้อยหกสิบองศานะก็มีด้านหน้านะคะแล้วก็มีที่ติดกับกระจกนะสองด้านแล้วก็มีด้านหลังแล้วก็มีข้างล่างด้วยนะจะบอกให้นะคะ อาร์ เอส ของเราเนี่ยมีข้างล่างมีพื้นข้างล่างด้วยเพราะงั้นถ้ามีก้อนหินอยู่ข้างล่างหรือมีหลุมบ่ออยู่ข้างล่างเนี่ยคุณสามารถมองผ่านกล้องตัวที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะนี่เจ๋งไหมเจ๋งไหมนะตัวนี้นะคะการ์ดกันชนหน้าของเขาเนี่ยจะดูเท่นะดูเท่ดูสปอร์ตกว่ารุ่นธรรมดาทั่วไปนะคะ นี่นี่นี่สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นดำเงานะคะดำเงานะมาพร้อมกับตัวสีเทานะคะนี่ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะนี่ดีไซน์ไฟสวยงามนะคะและนะคิ้วนะตัวนี้ก็ติดมาให้จากโรงงานเลยนะคะถ้าเป็นรุ่น อาร์ เอส นะมีคิ้วสีดำนะติดมาให้อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์ อาร์ เอส นะติดด้านข้างตัวรถนะซ้ายขวาติดอย่างเงี้ยมาให้จากโรงงานนะสำหรับตัว อาร์ เอส นะคะข้างบนเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะทุกคนนะเห็นไหม ข้างบนเป็นสีดำนะคะจะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะถ้าบอกว่าเป็นตัว อาร์ เอส แล้วนะหลังคาจะเป็นสีดำนะเหมือนแรปหลังคามาเลยนะสำหรับคนที่สายซิ่งสายสปอร์ตนะชอบแต่งรถนะชอบใส่สเกิร์ตชอบแรปหลังคานะชอบไปเปลี่ยนแม็กเป็นแม็กใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ตัว อาร์ เอส จบเลยนะคะนี่กล้องอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแพรจะพาไปดูมุมมองกล้องด้วยนะคะนี่อันนี้คือกล้องนะก็คือกล้องสามร้อยหกสิบองศานะรอบคันนะตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะจ๊ะนี่แพรให้เป็นฟิล์มเซรามิกให้รอบคันบาร์หน้าเต็มประกันภัยชั้นหนึ่งให้จดทะเบียนให้นะคะนี่ใส่กันสาดให้นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะจริงๆแล้วเป็น step sensor นะเดินเข้าเดินออกก็สามารถปิดได้เลยนะคะแต่ว่าแพรเนี่ยชอบใช้งานอย่างนี้มากกว่านี่ step sensor ด้วยแล้วก็สามารถ กดตรงนี้ก็ได้นะคะนี่ นี่ สำหรับใครที่ชอบอัตโนมัตินะก็ใช้ step sensor ได้นะแต่สำหรับแพรเนี่ยชอบ manual นะชอบ manual จะมากกว่านะเวลาใช้งานกับรถนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็มีเป็นเซ็นเซอร์ข้างหลังมีหกจุดนะคะทุกคนนะนี่นะแล้วก็มีกล้องหลังนะตัวนี้ก็เป็นกล้องมองหลังนะตัวนี้ก็เป็นกล้องมองหลังนะมีแสดงผล หน้าจอแสดงผลเก้านิ้วให้นะคะติดมาจากโรงงานข้างหลังเนี่ยสวยมากเลยนะทุกคนนะนี่ ข้างล่างก็มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะมียางอะไหล่ติดให้จากโรงงานเลยนะสัญลักษณ์ อาร์ เอส เนี่ยติดรอบคันเลยนะด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะก็สติกเกอร์ครอบครัวแพรวอีซูซุลำปางนะจ๊ะเพราะว่าแพรวให้ความสำคัญมากกับการติดต่อสื่อสารนะลูกค้าที่รับรถกับแพรวไปแล้วเนี่ยจะต้องติดต่อแพรวได้ตลอดเวลาหากเขามีปัญหาหลังรับรถนะคะ จะมีคิ้วล้อติดมาให้นะคะ ขนาดยางของเขานะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะทุกคนนะ เป็นลายเฉพาะนะลายพิเศษของเขาเลยนะ ยางก็ Bridgestone นะคะ ขนาดยางของเขาตัวนี้นะคะ มาที่ สองหกห้าทับห้าสิบ นะ อาร์ ยี่สิบ นะจ๊ะ อันนี้คือขนาดยางของเขานะล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะจ๊ะ ใครอยากได้แบบนี้นะคะ ก็สั่งจองได้นะ ลูกค้าบางท่านเนี่ยออก อาร์ เอส ไปไม่ชอบลายแม็กนะเขาก็ turn แม็กนะใครอยากได้ลายอย่างนี้สามารถสั่งจองได้นะจ๊ะ ภายในของตัว อาร์ เอส นะจะเป็นสีดำนะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะเป็นสีกาแฟนะ จะเป็นสีเบจเข้มๆนิดนึงนะคะ แต่ตัวนี้เป็นสีดำนะ ก็ตัดด้วยตะเข็บเขียวนะคะ เพราะว่าเขาเน้นความสปอร์ตนะ สีเขียวกับสีดำเนี่ยให้ตัดกันนะคะ และเมื่อเปิดประตูออกมานะคะ ก็จะมีไฟอย่างนี้นะ นี่ มีแสงไฟสีแดงนะ ติดขึ้นอย่างนี้ด้วยหรูหราหรูหราหรูหราภายในสีดำดูแลง่ายนะคะ นี่คือภายในของเขาเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บเขียวนะก็เรียก lime green นะ สัญลักษณ์ อาร์ เอส นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นได้นะคะ แบบปักลงไปนะคะ ตัวนี้นะคะสัญลักษณ์ อาร์ เอส ของเราเบาะหนังของเราเนี่ยก็ยังมีเทคโนโลยี Coolmax เหมือนเดิมนะ ถึงไม่มีสัญลักษณ์คำว่า Coolmax แต่ว่าอีซูซุของเราเนี่ยทุกตัวเป็น Coolmax ทั้งหมดเลยนะคะ ลดการสะสมความร้อนเนาะสำหรับตัวเบาะหนังของเราทุกคันนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งฝั่งขวามือแล้วก็ฝั่งซ้ายมือ เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นท็อปแล้วนะคะนี่เดี๋ยวแพรจะพาดู ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะหก speed นะ ปกติแล้วถ้าเราขับ อาร์ เอส เนี่ยถ้าใครนะเคยไปทดลองขับกับแพรนะคะ จะเห็นว่าเวลาเราจะ เลี้ยวนะคะ มันจะมี มุมมองของกล้องสามร้อยหกสิบองศา โชว์ตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าอยากเห็นอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย คุณก็สามารถกดตรงนี้ได้นี่ นี่ ก็จะมีมุมมองนะสามร้อยหกสิบองศาให้นะคะ นี่นะคะอันนี้ก็ถ้าคุณอยากจะ มองทางนี้คุณก็นี่กดตรงนี้ได้เลยนะ มองตรงนี้อันนี้คือกล้องด้านล่างนะเนี่ยอันนี้เป็นมุมด้านล่างนะกล้องด้านล่างมีนะอันนี้ก็ด้านล่างด้านหลัง นี่นะ นี่นี่อันนี้กล้องด้านล่างด้านหลังนะเผื่อมีก้อนหินนะเผื่อมี หลุมบ่อเวลาเรา ไปเที่ยวบนภูเขานะคะหรือว่าไปเที่ยวในทางที่โหดๆนะคะเนี่ยคุณดูได้เลยนะก็ได้สามร้อยหกสิบองศานะคะทุกทิศทางเนาะ นี่ นี่นะ เนี่ยคือตัว อาร์ เอส ของเรานะ ถ้าเป็นตัว Ultimate นะ ตัวท็อปเนี่ยก็จะได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็มีกล้อง เอ ดี เอ เอส นะ เอ ดี เอ เอส ก็คือตัวนี้นะทุกคนนะ กล้อง เอ ดี เอ เอส เนี่ยมันไม่ใช่กล้องบันทึกภาพหน้านะ มันเป็นเหมือนกับเรดาร์นะคะ เอาไว้จับสัญญาณพวกมีรถหรือมีอะไรมาจุดอับนะ สวนมาอย่างกระทันหันอย่างเรามองไม่เห็นเนี่ย เรดาร์ตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ถ้าขวามือนะคะ มีเป็นรถจักรยานหรืออะไรขับมากระทันหัน ถ้าเรากำลังจะเลี้ยวเนี่ยรถจะเบรกให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ขับไปข้างหน้าเนี่ยนะคะ คุณ ขับไปถ้าคุณตั้งค่านะมันเบรกอัตโนมัติเนี่ยก็คือถ้าใกล้กับรถคันอื่น หรือว่าใกล้กับสิ่งกีดขวางอื่นที่กล้อง เอดัสของเราจับได้นะคะ รถก็จะเบรกให้อัตโนมัตินะ เพราะฉะนั้นนะคะเนี่ยถ้าเป็นตัว Ultimate เนี่ยจะได้ตรงนี้ไปด้วยนะคะ แต่ Ultimate เนี่ยจะยังไม่มีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สามร้อยหกสิบ องศาจะมีในตัว อาร์ เอส เท่านั้นนะคะ ก็คือกล้องตัวนี้นะคะที่มุมมองรอบคันนะคะรถของเราตั้งแต่ตัว Ultimate แล้วนะคะ ก็จะมีเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ากับลูกค้านะคะ ก็คือขับได้เบามากนะ นี่ต้องมาทดลองขับดูนะคะ แล้วคุณจะชอบนะ ต้องมาทดลองขับดูนะ ตรงนี้ก็มี paddle shift นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยนะคะ นี่นี่เปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยนะคะ ตรงนี้ นี่นี่ นี่นี่นะคะ เปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะ ตรงนี้ก็สามารถ นะใช้เกียร์ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า จริงๆตัวนี้ก็มีตั้งแต่ตัว Active แล้วแหละ ตัวร้านต้นๆก็มีแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะมี cruise control นะคะ ที่ เวลาเราตั้งค่าแล้วคันข้างหน้าเขาเบรกรถเราก็จะเบรกตามคันข้างหน้านะคะ คันข้างหน้าขับ เก้าสิบ รถเราก็จะขับ เก้าสิบ ตามนะ อันนี้นี่แปลว่าโอเคมากๆเลยนะ เรื่องของระบบความปลอดภัยในตัวของ อาร์ เอส นะ แล้วก็ตัวนั้นก็มีนะ ตัว Ultimate นะสำหรับยางวางเท้านะคะ เป็นพรมนะคะ พรม เข้ารูปแบบนี้ก็คือลูกค้าสั่งเพิ่มนะจ๊ะ ลูกค้าสั่งเพิ่ม ช่วงนี้ส่วนลดเยอะนะรถอีซูนะคะ ส่วนลดเยอะมากๆ ถ้าใครนะกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วอยากจะได้ส่วนลดเยอะๆช่วงนี้แปลว่าได้ช่วงนี้ไปรับรองว่าคุณจะคุ้มค่ามากๆนะ คุ้มสุดๆไปเลยแหละ ไม่เคยมีส่วนลดนะ ครั้งไหนได้เท่าครั้งนี้มาก่อนนะ แพรบอกได้เลยนะว่าครั้งนี้ถ้าใครกำลังหารถใหม่นะคะ ที่เป็นอีซูเนี่ยรับรองว่าคุ้มค่ามากๆนะ กำลังพยายามเอาเบาะขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้คุณดูว่ามันกว้างขวางนะ ถ้าคุณได้มานั่งเนี่ยคุณจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายมากๆนะอีซูของเรา เนี่ยภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ นอนได้นะคะ ราบเรียบนอนได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็พรมหกดีนะคะ เข้ารูปให้ตั้งแต่ข้างหลังอย่างนี้เลยนะ พื้นก็เข้ารูปนะ แล้วก็ด้านหลังนะ ก็มีเป็นติดให้แบบนี้ ก็รับรองว่ารถของเราเนี่ยฝุ่นจะไม่ค่อยเกาะนะคะ ถ้าเราได้ใส่พรมหกดีแบบนี้แล้วนะคะ สวยมากนะทุกคนนะ แม่แรงอยู่ตรงนี้นะคะ ดึงตรงนี้เลยนะไม่ต้องกวนพังนะนี่ นี่นะคะแม่แรงอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านหลังขวามือเนาะ รถรุ่นไหนของเรานะคะก็มีให้เลือกสามสีด้วยกันก็มีเป็นสีขาวมุกสีดำนะคะแล้วก็สีเทาใหม่นะคะเป็นเทาอ่อนๆนะเทาไอเกอร์เบิร์กนะคะประมาณนั้นนะคะ เทาไอเกอร์เบิร์กนะคะที่เขาเรียกกันนะเป็นแบบนั้นนะคะเป็นเหมือนรถทดลองขับอย่างนั้นนะคะเป็นสีแบบนี้นะคะก็สีนั้นก็มีให้เลือกตั้งแต่ตัว Elegant แล้วแหละนะคะตัวกลางก็มีให้เลือกแล้วตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะราคาของเขาก็จะสูงกว่าสีอื่นเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะราคาก็มาที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทอันนี้คือราคาสีขาวนะจ๊ะส่วนสีดำสีเทานะก็ราคาเบากว่าตัวนี้ไป หมื่นสองพัน นะสำหรับตัวนี้เป็นรถขับเคลื่อนสองล้อนะคะถ้าคุณนะคะอยากจะได้ขับเคลื่อนสี่ล้อของเรานะตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะราคามาที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะเป็นราคาเริ่มต้นนะรถมีสามสีเหมือนกันนะคะถ้าคุณนะจะเอารถ โฟร์ wheel นะคะคุณจะต้องได้ อาร์ เอส เท่านั้นนะคะรุ่นอื่นจะไม่มี โฟร์ wheel นะจ๊ะ อาร์ เอส เท่านั้นนะถึงจะมีขับเคลื่อนสี่ล้อนะให้กับพวกคุณนะจ๊ะนี่จะพูดได้เลยว่าถ้าคุณได้มาขับตัว อาร์ เอส เนี่ยคุณจะชอบมากๆนะคะนี่ ตอนนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้รถใหม่สวยๆอย่างนี้ออกไปใช้ได้เลยนะคะและเจ้าของรถเขานะคะคันนี้ก็คือครูมิตรนะคะครูมิตรนะคะได้ทักมาหาแพรวบอกว่าอยากจะออกรถเจ็ดที่นั่งสักคันนะคะบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วครูก็อยากจะได้ยี่ห้ออื่นนั่นแหละแต่ว่าบังเอิญว่าทักไปยี่ห้ออื่นแล้วเซลล์ไม่ตอบนะทักมาหาแพรวนะตอนประมาณสักสามสี่ทุ่มนะแพรวตอบทันทีเลยนะจะโทรหาทันทีด้วยซ้ำนะแต่แกบอกว่าขอพักผ่อนก่อนเดี๋ยวสิบโมงของวันถัดมาแล้วค่อยโทรไปหาแพรวก็โทรไปหานะเสร็จแล้วท่านก็จองเลยนะก็ต้องขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะไม่เคยเจอหน้ากันนะคะแต่ไว้วางใจให้แพรวเข้าไปดูแลนะตัวนี้ซื้อสดนะจ๊ะนี่นะวันนี้ท่านก็ได้ซื้อสดแต่ก็มาจ่ายค่าตัวน้องเอาไว้แล้วแหละนะคะแล้วพรุ่งนี้แพรจะขับไปส่งให้ที่บ้านนะเพราะว่าคุณครูบอกว่าครูอยู่บ้านคนเดียวนะคะไม่มีใครมาส่งก็ขับไปให้ครูที่บ้านหน่อยนะคะนี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้รถใหม่สักคันไม่ว่าจะเป็นรถ Mu-X ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะถ้าเป็นของอีซูนะคะถ้าหาแพรได้ตลอดเวลานะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนก็ตามคุณทักเข้ามาปรึกษาได้นะคะอย่างน้อยๆถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะได้รถสักคันนะอยากจะซื้อของขวัญนะคะให้กับคนในครอบครัวนะอยากจะซื้อของขวัญนะคะเป็นรถยนต์ให้กับตัวเองเนี่ยก็ปรึกษาได้ปรึกษาก่อนได้นะอย่างเมื่อสองวันที่แล้วนะแพรได้นำรถไปส่งแม่วาสนาที่เวียงมอกนะตัวนั้นอ่ะลูกเขาอยู่ต่างประเทศนะลูกก็บอกว่าเนี่ยพอดีว่าหนูอยากจะได้รถใหม่สักคันนะอยากจะออกตอนต้นปีนู้นแหละพี่ว่าอย่างนั้นนะแต่พอมาเจอโปรโมชั่นนะที่แพรให้แล้วก็น้องบอกว่าไม่รีรอแล้วออกเลยนะคะก็คุยกันนะคะจนถึงรับรถนะแล้วก็ดูแลเรื่องสัญญงสัญญากับคุณแม่ที่นี่ก็ใช้เวลาสองอาทิตย์น้องได้รถไปเลยเพราะงั้นนะถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้รถใหม่สักคันนะทักมาปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะปรึกษาก่อนได้เพราะบางคนเนี่ยบอกว่าอยากได้แต่ไม่กล้าถามนะจริงๆแล้วคุณต้องถามเพื่อที่คุณจะได้วางแผนเอาไว้อะจริงๆคุณบอกว่าฉันอยากจะมีเงินดาวเยอะๆบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินดาวขนาดนั้นก็ได้นะคะ อย่างน้อยๆ ให้คุณได้รู้ก่อนว่าการที่คุณจะออกรถสักคันเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง มันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะจ๊ะ และนะแพรก็เชื่อนะอีกอย่างหนึ่งว่าลูกค้าที่ออกรถนะลูกค้าจะไม่ต้องการแค่รถ ลูกค้าจะต้องการการดูแลหลังการขาย ลูกค้าต้องการคนที่คอยอยู่ข้างๆนะคะ เวลามีปัญหาหลังจากรับรถไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ลูกค้านะต้องการไม่น้อยไปกว่ารถหนึ่งคันเลยนะ เพราะงั้นนะแพรให้ความสำคัญมากเรื่องของการติดต่อสื่อสารเรื่องของการบริการหลังการขายนะคะ โอเคนะคะ อยากได้สวยๆแบบนี้ทักหากันได้เลย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส รุ่นพิเศษนะ Mu-X นะ ก็อยากได้อย่างนี้ทักหากันได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณนะคะจะผิดหวังจากใครหรืออะไรมาก็ตามอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้คุยกับแพรวอีซูซุลำปางแพรเองนะคะแพรเป็นเซลล์ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะ ถ้าอยากจะแพรดูแลหรือว่าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงกับแพรทักหาแพรได้บนช่องทางออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Google YouTube TikTok นะคะ search เข้าไปว่าแพรอีซูซุลำปางหรือว่าอีซูซุลำปางแล้วคุณจะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นแพรเป็นเซลล์ที่ลูกค้าเก่าและลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปางนะคะ ลูกค้าเก่าทำไมเขากลับมาให้แพรดูแลแล้วดูแลอีก ลูกค้าที่แนะนำบอกต่อทำไมเขาถึงบอกคนที่เขารู้จักและก็คนที่เขาไม่รู้จักบอกรถกับแพรถ้าหาแพรแล้วคุณจะรู้ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอพอที่กันกันแล้วกันนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันนะคะกับเครื่องยนต์ตัวใหม่ของเรานะคะ หลังวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คุณจะได้เจอเครื่อง สองพันสอง สมใจแน่นอนนะคะ มาดูว่า สองพันสอง ของเราเนี่ยนะจะเป็นเครื่องตัวไหนมาราคามายังไงบ้างนะคะ ไว้เจอกันนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอพอเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมนะคะคิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคันดันทุกเขต เชื่อแพรวใช้อีซูซุดี